สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องวันดีๆ มีสาระนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแยก ชื่อและนามสกุลออกจากไฟล์ Excel กันนะคะ อยากรู้ต้องมาชมกันค่ะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปในไฟล์ Excel ที่เราได้พิมพ์ชื่อและนามสกุลไว้นะคะ ข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โดยที่เราจะแยกชื่อและนามสกุลออกจากกัน นะคะ เราไป ดูวิธีการกันเลยค่ะ เริ่มต้น ให้เราไปที่ คำว่าข้อมูล ข้อมูลตรงส่วนนี้นะคะ ข้อมูล คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็มาคลุมดำ คลุมดำทั้งหมดเลย ที่ไฟล์ที่เราจะแยกเซลล์ชื่อและนามสกุลออกจากกันนะคะ ต่อไป ให้เรามาที่ นี่ข้อความเป็นคอลัมน์คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ เลือกมีการใช้ตัวคั่น แล้วก็เลือกถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกคำว่าช่องว่างติ๊กให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ แล้วมันจะมีตัวอย่างขึ้นให้เราเห็น แล้วเลือกถัดไปได้เลยค่ะ ตรงนี้ทั่วไป เลือกตามนี้นะคะ คลิกเสร็จสิ้นค่ะ คุณต้องการแทนที่เนื้อหาของเซลล์ปลายทางหรือไม่ตอบตกลงได้เลยค่ะ นี่เรามาดูกันนะคะ นี่ มันก็จะแยกชื่อและนามสกุลออกจากกัน สะดวกสบายมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นขั้นตอนเล็กๆน้อยๆที่สำหรับคนที่อยากจะ แยกชื่อและนามสกุลออกจากกันเพื่อนำไปใช้ได้สะดวกนะคะ
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ